บวชเป็นพระ มาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าถนนยาวใส่ข้าวพี่ก็ได้พอ หากวันนี้ บุญพี่ ถึงมา ขอลาลาก่อนไม่อาวรณ์ไม่รักที่อ่อนใจ ขอบคุณครับ
ขอบคุณร่วมชาติครับผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่คือเราได้มาเจอเจอกันตรงนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าเพราะโชคช่วยเพราะว่าเราอาจจะทำบุญเกื้อหนุนกันมานะครับแล้วทำให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการร่วมสร้างสนามฟุตบอล
ครับ
ของน้องชายคนนี้ ตอนนี้มีแข่งฟุตบอลอยู่ทุกทุกวันพฤหัสใช่ไหม
พี่ไปไหมครับพี่ไปครับ
พี่อ่ะ
ครับ
พี่อยากจะไปสนามฟุตบอลน้องมาก
ทำไมพี่ไป
แต่พี่ไม่มีค่ารถ
ครับ อะไรนะ
พี่ไม่มีค่ารถ
พี่ไปกันเลย
พี่ เอ้าจะไปยังไงไม่มีค่ารถ
นี่เดี๋ยวไปก็เดี๋ยวไปก็ก็ไปถึง
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวได้มีโอกาสที่ไปเยี่ยมเธอแน่นอน ต้องให้พี่เล่นด้วยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสได้กี่ปีแล้วเนี่ยพี่เนี่ย
อ้าวก็ ก็พยายามอยู่พยายามอยู่
โอเคครับ
ทำไมน้องไม่มาสร้างสนามฟุตบอลอยู่แถวรังสิต
โอ้พี่แค่คัดพี่ก็จะตายแล้วพี่
ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีแข่งฟุตบอลอยู่เรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
อ่ายังไงแล้ว อย่าทิ้งนะอย่าทิ้งการร้องเพลงนะสัญญากับแม่ๆนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งครับพี่
อย่าทิ้งนะเพราะว่าถ้าเกิดทิ้งแล้วแม่ๆนี่ว้าเหวเลยนะไม่จะบอกให้ จะให้แม่มาเตะฟุตบอลด้วยคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ นะฮะเป็นโรคผมเป็นโรคซึมเศร้านะครับ โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ได้ทิ้งครับไม่ได้ทิ้งครับก็อันนั้นเอาไว้ให้เป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่เราชอบนะครับแล้วก็ให้มัน ให้กับ ขาเป็ด อันนี้หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อ
โอ้ยนี่ครับโอ้ขอบัคุณมากครับผม
ขอบคุณคร บ ป่าแม่อันนี้เนี่ยอันนี้ได้พระมาสองก้อนนะครับแม่แล้วจะห้อยยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ เขาไม่ธรรมดานะครับเขาได้พระมาแบบนี้แล้วเขาจะห้อยยังไงถ้าเกิดไม่มีสร้อย
อันนี้หลวงพ่อเสียตังขอบคุณมากนะครับนะครับ
เอาใส่ไว้
แต่ใส่ก่อนใส่ก่อนครับแม่ ไม่เป็นไรเนาะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวสร้อยไปให้ครับแม่ นะ อ๋อที่ไม่ละหมาดใช่ไหมครับโอเคครับก็อะไรครับแม่ครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่แม่
อ๋ออันนี้ทำบุญสร้างโบสถ์
ครับขอบคุณครับ
ครับผมเอามีแม่แม่สงสัยแล้วก็เอา ด้วยความห่วงใยนะเพราะว่าบอกว่าอะไรนะที่ขึ้นบัญชี
ครับ
อ่ะลงบัญชีผิดไว้รู้ตัวหรือเปล่าอาจจะไปเข้าบัญชีคนอื่น
อ๋อ ครับ
ครับผมรู้แล้วใช่ไหมครับ
โลโลครับ
โอเคครับอันนี้ก็นะครับ สบายใจได้เงินทุกบาททุกสตางค์ก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหน ก็สนทนากันไปนะครับพูดคุยกันไปนะครับเอาคนนู้นเอาพวงมาลัยไปไหนครับเนี่ยคนนู้นนะครับนี่คนนี้
ขอบคุณครับ
ดูที่นั่นเอามาลัยหนีไปแล้ว
ขอบคุณครับ
เอาช่วงนี้เดี๋ยวว่าน้องต้องมีงานตอนเย็นอีกโอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้เราสนุกกันนะฮะ พิษณุโลกใครจะตามไปไหม
ขอบคุณครับ เราเจ้าดินมาจองรักมองมนหากเธอเป็นใจ มองดูดาวเดือนที่รักสวยงามจับใจอยากไปไปฟ้าดิน ถึงดาวคู่ฟ้า นักหาของเธอคำคืนจะนอนละเมอคำคืนจะนอนละเมอเพ้อลำพึงถึงนาง ลำพึงถึงถึงนาง โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าตาฟ้าไปดวงจันทร์มีความใจรักกันอยู่ไปไม่ทำไรนะ บอกอีกครั้งเมื่อไรจะได้ ทำตาอยู่เคียงข้างกายทำตาอยู่เคียงข้างกายเหมือนตาใหญ่ที่บนจันทรา
เหมือนตาใหญ่ที่บนจันทรา
ขอบคุณครับ เดือน จะทำให้น้ำฟ้า หมด เธอไม่พอ น้ำรวย มาซื้อเจ้า ดวงจันทร์ในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่หากเธอไม่เร่ารอน กับใครบางอ่อนจะนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ยนหัวเขาโอ้เราแค่เพียงชาวดิน โอ้เราแค่เพียงชาวดิน จนชินและเพราะสิ้นเดือนดาวจนชินและเพราะสิ้นเดือนดาว ขอบคุณมากครับแม่เราใจนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีบ้านนะครับ เต้นหน่อยเต้นหน่อยมาเต้นหน่อยเต้นเร็วเต้นเร็วเฮ้ย
แล้วไหนได้มาอะไรนะร้องเลย
ราตรีเห็นดาวริบหรี่หากเธอไม่เร่ารอนเธอไปไว้มอนจะนอนห่วงใยเพราะเธอไม่มาไป น้ำตาหล่นไหล ร่วงลงหัวเข่าโอ้เราแค่เพียงชาวดินโอ้เราแค่เพียงชาวดินช้ำจนชินแล้วก็สิ้นเรื่องราวช้ำจนชินแล้วก็สิ้นเรื่องราว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับต่อยาวใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
คนไหนคนมาเมื่อวานขอเสียงหน่อยนะ
แม่ดาวบอกว่า แม่แม่ที่อยู่ข้างล่างเดี๋ยวจะให้นำเดินลงไปข้างล่างด้วย
ไปแล้วครับ
ดูสวย
สวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
จะได้เจอเดินแล้วก็ทักทายกันที่โต๊ะนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องพูดเลยครับไม่ต้องพูด
มองไม่ถึงตาสองตาแล้วก็กันพอ ที่ไหนไหนใครที่ก้อง เดินแค่กลมของกองโอ้จะน้องของในโรงภาพเอ้ยทองกับจองลงเป็นแค่ท้องหลวงพ่อไหนมาสวยกว่า ความตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามสุดยิ่งกระทง ทองคำมองอย่างนี้แล้วก็ยิ่งแต่ทอง อาบน้ำก็บอกหูทอง สวยทองไปเที่ยวกันสองข้างเที่ยวเหมือนเหมือนอาบแดดดูด้วยกัน อาจารย์ดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน
ช่วยหน่อย ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ยังอยู่ยังจะก็มือก็พอคนนอนเมียนี้แล้วต้องมีแฟนนอนพี่เลี้ยงตามมาก็ คนจะพอต้องร้องไห้ ฟังตาแล้วตาตาเดียวไม่มีขาดใจ ดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
เอาละครับแม่แม่อยู่โต๊ะไหนไปนั่งที่โต๊ะนะครับผมเดี๋ยวน้องนันจะเดินลงไปตามโต๊ะนะครับผมจะได้ทักทายกันที่โต๊ะนะครับและ